ครับตอนนี้เราก็อยู่กับ Lambretta ขอนแก่นนะครับก็อยู่กับน้องเกมเนาะ
ครับผม
ครับน้องเกมครับตอนนี้โปรโมชั่นของแรมมีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้นะครับผมก็จะมีโปรโมชั่นแถมพรบทะเบียนครับผมประกันรถหายหมวกกันน็อกเป็นทรงวินเทจครับผมแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
มีบริการเช็คระยะฟรี2ระยะก็คือว่า500 5,000แล้วก็10,000น้ำมันเครื่องของเราจะเป็น Liqui Moly
Liqui Moly
ครับผม Liqui Moly
แล้วทีนี้ถามนิดนึงทำไมแรมต้องเช็คตอน500ไม่ใช่เช็ค1,000โล
ครับผม เป็นโปรโมชั่นของครับผม
อ๋อทุกคันต้องเช็คที่ 500เหรอครับ
ครับผมที่จริง ใช่ครับผมไม่ครับปกติแล้วเช็คที่1,000
ปกติเช็คที่ 1,000นะครับ
ครับ ครับ1,000แล้วก็4,000ประมาณนี้
อย่างแรมเงี้ยครับผมไม่มีความรู้เรื่องแรมเลย
ครับผม
มีกี่รุ่นกี่สไตล์ยังไงเอ่ย
ตอนนี้จะมี Lambretta อยู่3รุ่น
มี3รุ่นรุ่นแรกที่เราดูนี่คือรุ่น
ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเลย
ตัวท็อปเลย
ครับผมจะเป็นรุ่น V 200 S Type ครับ
V200 S Type
ครับผมคือมันจะพัฒนามาจากรุ่น V 200
แล้วทีนี้
ครับ
พัฒนาขึ้นมาแล้ว V200
ครับผม
ความเร็ววัยรุ่นครับที่จะต้องวัยรุ่นต้องการเลย มัน
คือ
หน้าไมค์อยู่ที่เท่าไหร่ดีวะถามกันเลยขอดูหน้าไมค์ก่อนนะ
คือเอานี่พี่ผมเดี๋ยว ผมขอ อันนี้เป็น
หน้าไมค์อ๋อดิจิตอล
ครับผมครับผม
ขอแนะนำหน่อย
ขอแนะนำว่าไอ้ตัวนี้ครับพี่เป็นคลาสสิก เรื่องความเร็วเราตัดทิ้งเลยแต่ว่าเราสามารถเหยียบพื้นได้ประมาณ110ประมาณนี้
อ๋อ 110
เอาเทียบสนุกสนุกหน่อยครับผม
ก็คือเราซื้อความเป็นสไตล์
ใช่ครับผมมันเป็นคลาสสิกเนาะ
ขับไปกินกาแฟหล่อๆ
ชิวๆครับใช่
แล้วก็สังสรรค์กับเพื่อน ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจเรื่องความเร็วเรื่อง
ครับผม
performance ตัดออกไปถ้าอยากแรงคุณไป
ใช่ครับ
modify ไปยี่ห้ออื่นเลย
ครับผม
อันนี้เรามาดูคันนี้ก่อนเลย
ครับผม
คันนี้ราคาเป็นไงบ้างเอ่ย
ตัวนี้อยู่ที่104,500ครับ 168ซีซี
104,500 168 ซีซี
ครับผม ครับ
ก็ถือว่าโอเคมันเป็นรถพรีเมียมสกูตเตอร์ละ
ใช่ครับผม
ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือ
ครับ
มันเป็นสไตล์จริงๆแล้วก็เอาความตรงๆนะพูดนิดนึงไหนๆมาละ
ครับ
ที่ผมเคยรีวิวไปทรงอันนี้เหมือน Scomadi มากเลยเราไม่พูดว่าใครเลียนแบบใครนะครับแต่ว่าเราให้ดูกันเองนะครับก็รู้อยู่แล้วแหละว่าประมาณนี้เนาะคนเล่นเนาะประมาณนี้แล้วรุ่นนี้เหมือนกันไหมถ้า
ไม่เหมือนครับผมก็คือตัวนี้จะเป็นรุ่นเล็ก
อ๋อรุ่นเล็กสุด
แต่ว่า ขนาดมิติรถเท่ากันนะครับแต่ตัวใหญ่
อ๋อ
ครับก็คือตัวนี้รุ่น V 125
อันนี้ V 125
ครับผมเครื่องอยู่ที่124 cc
124ก็จะถูกลงมาหน่อย
ถูกลงมาหน่อยครับผมครับอยู่ที่88,500
88,500 ก็โอเคจับต้องได้ง่ายขึ้น
ครับผม ครับผม
แล้วก็ส่วนใหญ่ครับในขอนแก่นเขาซื้อรุ่นอะไรกันบ้าง
ส่วนมากจะเป็นรุ่น V 200พี่
V 200คือตัว
ตัวนี้ V 200 จะมีอยู่3 สีครับจะมีสีแดงสีดำแล้วก็สีขาว
อ๋อตัวนี้ นี่คือสีแดงรุ่นยอดฮิตเลยขอนแก่นนี่ต้องโดนคันนี้นะครับเป็น
ครับผม
V 200ราคาเท่าไหร่เอ่ยคันนี้
อ่า ตัวนี้อยู่ที่99,500ครับผม
99,500 5,500 จัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่อันนี้
ครับ เริ่มต้นดาวที่2,000
ดาวที่ 2,000 แล้วอัตราดอกเบี้ยขึ้นอยู่กับไฟแนนซ์นั้นๆก็เข้ามาคุยกันเองเนาะ
ครับผม ถูกครับผม ครับ มีหลายระดับหลายเลเวลด้วยกัน
ของแถมก็เพียบๆนะครับขอให้คุณแค่มีใจกับ
ครับผม
Lambretta แค่นั้นนะครับแล้วก็โห
อ่า
โปรโมชั่นไม่ต้องพูดถึงครับดีมากสียอดฮิตของเขาเลยก็คือสีแดงนี้เนาะ
ครับ
แดงสดๆเลยก็เดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับว่าอันนี้คือมันได้ต่อแบตเนาะ
ยังครับพี่
detail เบาะโห ก็ดีนะครับ
ครับ อ่า
Make in เวียดนาม แต่ก็เวียดนามก็ถือว่าเวียดนามก็ให้รายละเอียดดีนะครับเบาะที่ผมจับอยู่ก็
ครับผม ครับ
ออกจะแข็งๆไปนิดนึงแต่ว่างาน detail ดีมากครับเดินได้แบบ สวยอ่ะถือว่าสวยมากแล้วก็ detail สวยมากเลยครับ สวยสวยแบบเป็นรถพรีเมียมที่โดนใจผมมากเลยนะ แล้วก็ดูใต้เบาะ
ใช่ครับผมตัวนี้เรื่องสวิตช์ง่ายอย่างเช่นแบบสวิตช์ปุ๊บยกขึ้นมาเลย
ไอ้ยาดีว่ะ
ครับ ดูข้างในได้เลย
เป็นรถที่ดีมากเลยอ่ะ
ครับ ยูบ็อกก็ประมาณว่าหมวกกันน็อกพิเศษใบหนึ่งได้
อยู่บล็อกก็ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวดูความพรีเมียมของมันครับ
มัน service ง่ายอ่ะ
อันนี้กล่องกุญแจ
มาดูหน้าตากุญแจนะครับ เฮ้ยกุญแจเหมือนถ้ามีม้าลำพองนี่เฟอร์รารี่เลยนะ
ครับ <laughs> ดี มีนี่มาด้วยมีกุญแจมาด้วย
ไฮโซไฮโซนี่ สวยสวยแล้วถังน้ำมันเติมตรงนี้ด้วย
ใช่ครับผมถังน้ำมันตัวนี้ผม present ว่า
present ว่า
เราเติมน้ำมันอ่ะ
ครับผม
น้ำมันหัวจ่ายน้ำมันเวลาเติมในถังเนาะ
ครับผม
มันตัด
อ่ะฮะ
<laughs> ข้อดีของมันคือมันตัดมันไม่ล้นลงมา
อ๋อมันไม่ล้นมันมีตรงนี้อยู่
ใช่ครับผม
ถังน้ำมันเนี่ยที่เขาเติมกันกี่ลิตรเอ่ยรุ่นนี้
5 ลิตรครับ
5 ลิตรโอ้โหเหลือๆเลย
ครับประมาณนี้ เหลือ
เหลือๆแล้วก็ของแต่งก็ในศูนย์มีอะไรบ้างเอ่ยของแต่งมีไหม
ของแต่งตอนนี้ของศูนย์ไม่มีครับผมจะมีข้างนอกหาซื้อง่าย
ไม่มีแต่ว่าเราก็ให้ไปที่ร้านอยู่ตรงแถวแถวนู้นได้
ใช่ครับผมที่อยู่ของผมไหมล่ะที่ผมแต่งไว้
ร้านที่ อ๋อนู่นอ๋อตัวนั้น
รถผมเอง
ประมาณนี้ครับแนวแต่งก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนอกเรื่องครับเอาสีดำบ้างดีกว่า
ครับผม
สีดำก็ดูสวยเนาะ
ครับ
ไม่ธรรมดานะครับสีดำถือว่าสวยมาก
ก็คือตัวนี้พี่รุ่น V125 เนาะมันจะทำสีเป็นสีคลาสสิกของเขาคลาสสิกหลักของเขาจะมีสีส้มสีเทาสีฟ้า
อ๋อ ส้มเทาฟ้า
ใช่ครับผมแต่ว่าตัว V200 ก็คือจะเป็นสีแบบพรีเมียมหน่อย
พรีเมียมก็คือ
หรูๆ เรียบๆไปเลย
เรียบๆไปเลยแล้วก็มีบอกทุกอย่างนะครับว่า
ใช่ครับ
ตรงนี้ผ่านมอก.แล้วก็มาตรฐานไอเสียคือยูโร4ยูโร5อะไรก็จะมีบอกไว้นะครับ อันนี้สำหรับสาย modify ก็สามารถที่จะไล่เม็ดขูดชามได้เหมือนปกติ
ทุกอย่างครับ
ก็เหมือนกับพวกไล่ข้างทั่วไป
ใช่ครับรถตัวทั่วไปเลย
ถือว่าโอเคนะครับ
ดูแลง่ายพี่ตัวนี้
ส่วนคันนี้ก็เป็น V200 ที่มี3สีขาว
ครับผม
ดำ
ดำแดง
แดงแล้วก็ไอ้เขียวๆนั่นไม่ใช่เนาะ
ที่แกเป็น125ครับผม
อ๋อก็คือเป็น125ก็จะราคาถูกลงมาหน่อยแล้วก็หน้าร้านที่จอดโชว์กันอยู่นี่ก็เฟี้ยวๆเลยนะครับ
ครับ
โอ้โห
ก็ S Type S Type ก็จะมี3สี
สวยมาก นี่คันนี้ก็สวย
ครับเป็น two-tone
S Type S Type คืออะไรขอความรู้หน่อย
S Type เป็นรุ่นของมันเนาะพิเศษของมันก็คือว่าคุณดูตรงนี้
ต้องไปข้างหน้าใช่ไหม
ข้างหน้าเลย บางคนหน้า บางคนหน้าครับมันไม่ขยับตาม
อ๋อบางคนหน้า
ครับก็คือว่าตัว
อ๋อ
Lambretta ตัวเก่าๆเลยอ่ะ
อ่ะฮะ
บางคนมันเป็นแบบ fix มากับตัวรถ
อ๋อ
ใช่ครับผมแล้วก็ได้ two-tone ได้ชุดแต่งโครเมียมรอบคันเลย
ก็ถือว่าสวยตัวนี้ไฟ LED ยัง
เป็น daylight ครับผม LED ทั้งระบบเลย
อ๋ อตอนนี้คือทั้งระบบนะครับเป็น LED แล้วก็
ครับผม
Daylight อยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่แล้วตัว S Type เราได้ยางตัวนี้มาด้วย
Pirelli
ที่ Angel ครับผม
Angel ด้วยเทพสุดแล้วนะครับของสกูตเตอร์นะครับ
ครับ
ก็ต้อง
สาย
สายตัวนี้เลยนะครับ
touring ก็เป็นตัวนี้
สาย touring ตัวนี้แล้วก็เทโค้งแบบว่ามั่นใจได้นะครับ <laughs> ไม่กลิ้งนะครับ
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้ก็กระจกโครเมียม
ครับ
แบบมาจากนี้เลย
มาอย่างนี้เลยพี่
ผมว่าแค่นี้ก็หล่อแล้วเนาะไม่ต้องทำอะไร
ครับ
นี่ดูอย่างนี้สีแดง
เรียบ
ล้อก็แบบนี้เลยเนาะ
ใช่ครับผม
12ป่ะ
12ครับผม
12นะครับ ก็ถือว่าโอ้โหสวยมากนะครับ มันเป็นสไตล์จริงๆ แล้วก็ส่วนคันนี้
ครับผม
เป็นอะไรเอ่ย
V200 S Type ครับพี่สามสีเลย
V200 S Type อ๋อ
ก็เป็น two-tone จะเป็น S Type
ก็คือดู ตรงหน้ามันนี่เอง
ใช่ครับผม
อันนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยนะ เรื่อง
ครับผม
แรมเนี่ยไม่รู้เรื่องจริงๆ
two-tone เลย
อ๋อ หน้ามันจะอันนี้มันจะเลี้ยว นี่
ใช่ครับเดินตาม
อันนี้มันจะเลี้ยวได้ ส่วนนี้มันยึดติดเลย ยึดติดเลยเลี้ยวมันก็ อันนี้มันจะเลี้ยวแค่นี้ แต่หน้ามันแบบนิ่งๆอยู่ ก็คนไม่ชิน มีปัญหาแน่นอน มีปัญหาแน่นอนนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปไล่ไปดูรถ ตัวอย่างที่แต่งแล้วกันดีกว่า
อ่า
ว่าถ้าแต่งออกมาแล้วเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ มันเข้ากับสไตล์ของคนขับหรือเปล่าเนาะ ดูจากแวบๆลายเพลิงมาเลยนะครับ <laughs> ร้อนแรงนะครับร้อนแรงเดี๋ยวให้น้องเขาเอาเข้ามาโชว์ข้างในนะครับ
เดี๋ยวผมมา ข้างในดีกว่า
ก็มาที่นี่นะครับ มีทั้งแรม มีทั้งเปอร์โย แล้วก็ อีกแบรนด์หนึ่งก็เดี๋ยวเราจะถ่ายกัน2คลิปถึง3คลิปเลยนะครับ ก็ถ่ายกันไปยาวๆนะครับ โอ้โหคันนี้ รถคือรถของ
ผมเองเลย
น้องเขาเองเลยนะครับ โอ้โหอันนี้ใช้เอง
ใช้เองครับพี่ใช้เองใช้เอง ให้มันพังคามือผมใส่คลิปเลยให้มันพังคามือเลย
เลย สายทริปส่วนใหญ่ออกทริปที่ไหนเนี่ย
ถ้าเปิดพี่
ทับเบิก
ใช่เนี่ยวันที่23 4ก็จะไปทับเบิกเนี่ย
ทรงแบบนี้นะครับ ขึ้นทับเบิกไปกับแก๊งกี่คนเนี่ย
ไป ไปได้หมดพี่ไปคนเดียวก็ไปมาแล้ว
ไปคนเดียวก็ไปมาแล้วตามก็ทันอยู่
ครับ ทันอยู่พี่รอนัดเจอกันได้
หาเจอกันได้นะครับ
เออ
แล้วก็ชิลอย่างนี้
ครับผมนี่
กันแมลงได้จริงปะ
กันไม่จริง
กันได้จริงกันลมกันอะไรได้จริง
กันลมได้จริงครับผมครับสบายขึ้น
แต่งแบบนี้เท่าไหร่เนี่ยชิลอย่างเงี้ย
ชิวตัวนี้อยู่ที่2,500ครับ
2,500
ครับ
สำหรับคนที่กลัวเรื่องของแต่งเรื่อง
ครับ
service เรื่อง maintenance เราขอให้เปลี่ยนความคิดเนาะมันไม่แพงอย่างที่คิดแล้วนะครับ
ราคาเบาครับ ครับ
แล้วก็ไล่มาชุดหน้าเลย
ถึงหน้าอันนี้ไฟ handmade ครับผมจ่อเองเลยพังเอง
อ๋อเจาะเองทำเองคือเราคือเน้น
<laughs> ครับผม สายไม่ใช่งาน
ในนี่ละเน้นใช้งานละไม่ค่อยเน้นทรงว่าตรงรุ่นอะไรอย่างนี้เนาะเราเน้นใช้งานแล้วนะครับ
ครับผม ไม่ครับไม่ใช่งาน ครับเพราะว่าผมออกทริปกลางคืนบ่อย
มันต้องมีนะครับสำคัญมากนะครับเรื่องความสว่างนอกนั้นก็ขูดชามไล่เม็ดยัง
อ่า ไล่จะเม็ดเบาลงพี่
อ๋อคือเราเอาต้น
นิดนิด พูดปาดในเมืองอย่างนี้
เอาต้นในเมืองดีกว่าเนาะเพราะว่าในเมื่อเรารู้แล้วว่า
ครับ
step รถเราอะในเมื่อปลายมันไม่มาละเอาต้นมันเลย
ครับ เออ อ่า
อย่างน้อยก็สวนรุ่นอื่นในบนไฟแดงก็ยังดีวะ
ใช่พี่ไม่รู้
ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคมากนะครับกับรถน้องเขาโช้คเชิร์กก็เดิม
โช้คนี้จะเป็น X-Max ครับ
เอ๊ะเปลี่ยนแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้ว
เอาของอะไรมาใส่เนี่ย
X-Max ครับผม
X-Max 300อะนะ
ใช่ครับ
ความยาวอะไรเรียบร้อยเท่ากันเลยโอ้โหไม่ธรรมดานะ
เข้ากัน ครับ
ถือว่าโอเคมากครับแนวทางก็ตัวนี้ก็ติดเพิ่มแพงไหมเนี่ย
ครับประมาณนี้ ฟีเจอร์ผมตัวนี้มีหลายราคาตั้งแต่1,400ขึ้นไปตัวนี้ 2,800
นี่ 2,800ก็
แพงสุดแล้ว
งานจะดีสุดหน่อยงานจะดีงาน
ครับผมมีใส่อะไรได้
งานจะสวย
ครับ
ก็พามาดูแรมคร่าวๆนะครับเดี๋ยวมาให้น้องเขา สรุปเบอร์โทรหน่อยเดี๋ยวมาเผื่อใครสนใจติดต่อ
ถ้าสนใจครับผม
แนทเข้ามาดูรถได้เลย
เข้ามาดูรถได้ที่ศูนย์ Lambretta ขอนแก่นครับผมอยู่ที่สี่แยกโรงแรมขอนแก่นโฮเทล
ครับผม หา
ตรงสี่แยกเลย
สี่แยกเลยหาไม่ยาก
ต้องกระจกสีดำ
ใช่หาไม่ยากนะครับ
ครับผมเป็นถนนหน้าเมืองตัดกับถนนพิวิสุทธิ์ ครับผม
แล้วก็เบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรครับผม095
ครับผม
ครับผม650 6562เป็นเบอร์ผมเองเลย
ครับผม
ครับโทรติดต่อถามโปรโมชั่นถามรายละเอียดตัวรถได้เลย
ได้ ติดต่อน้องชื่ออะไรนะ
เกมครับผม
น้องเกมนะครับ
ครับผม
ก็ยังไงคลิปนี้ขอบคุณเซลเกมมากครับครับขอบคุณครับครับนี่
ครับผม ครับ
สวยมาก สวยจริงๆครับผมครับ